ประกาศเงื่อนไขเบื้องต้นการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ คาดว่าจะมีการเริ่มลงทะเบียนมกราคม 65 ครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ สวัสดีค่ำของวันที่ 8 ธันวาคม 64 ครับ ค่ำนี้เรามาอัปเดตข่าวการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับผม ซึ่งมีเงื่อนไขเบื้องต้นประกาศออกมา ผมคาบข่าวมาจากแหล่งข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็มีการประกาศออกมาเงื่อนไขเบื้องต้นท่านผู้ชมอาจจะแน่นอนแล้วนะครับ แต่ว่าให้รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม เงื่อนไขเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม โดยช่องทางในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะมี 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส. ช่องทางที่ 2 ก็คือนะครับผ่านธนาคารกรุงไทย ช่องทางที่ 3 ก็คือผ่านธนาคารออมสินครับผม โดยผู้ลงทะเบียนสามารถเลือกธนาคารได้ตามที่สะดวกนะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับผม ก็จะมีการแสดงหลักฐานในการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับทำการกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม แจ้งข้อมูลส่วนตัว เช่น รายได้ ทรัพย์สิน หนี้สิน และอื่นๆ และเก็บหลักฐานไว้ยืนยันในการลงทะเบียนครับผม ส่วนเงื่อนไขลงทะเบียนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับผม คือมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ครับ มีรายได้ทั้งครัวเรือนรวมแล้วไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ แล้วก็ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงิน รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนะครับผม ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อันนี้ก็มีแหล่งข่าวออกมายืนยันแล้วว่าจะมีการใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านนะครับผม แล้วก็การลงทะเบียนนั้นจะลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ถือบัตร สวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านะครับ ก็ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าหากลงทะเบียนผ่านก็จะมีการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านนะครับ พร้อมที่ดินอยู่ จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วยมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่ครับ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 1 ไร่ครับผม ทั้งนี้นะครับกระทรวงการคลังมีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพื่อให้ความสะดวกกับประชาชนใช้ในการใช้จ่ายสำหรับหลักเกณฑ์พิจารณารอบใหม่คาดว่ารอบใหม่นี้จะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่ม เป็นนะครับประมาณ15ล้านคนนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับซึ่งคาดว่าหลักเกณฑ์ที่กล่าวไปนี้จะเป็นหลักเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าทั้งการใช้เกณฑ์รายได้ครัวเรือนที่ 200,000 บาทนะครับใช้รายได้ต่อคนที่ไม่เกิน 100,000 นะครับแล้วก็ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรรุ่นเดิมนะครับใครที่มีบัตรอยู่ก่อนแล้วก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับรวมถึงพลมารวมกับคนที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมซึ่งหากมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสถานีข่าวกระทรวงการคลังหรือว่าจากเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะครับผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับผมเบื้องต้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ไว้นะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องครับผมผมจะนำข่าวสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นจริงแค่นั้นนะครับที่มาปากกล่าวกันนะครับผมข่าวสารที่เป็นการ ล่อลวงให้มาดูคลิปอะไรแบบนี้ผมจะไม่นำมาลงนะครับผมหรือว่าผมจะประกาศออกมาก่อนเลยว่าเป็นข่าวที่เป็นการคาดการณ์หรือว่าเป็นข่าวที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วอย่างไรก็จะนำมาบอกกล่าวกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับอากาศหนาวหลายพื้นที่เลยท่านผู้ชมก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้อบอุ่นด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผมของร่างกายนะครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีครับ